สวัสดีครับ มีรถมาอัปเดตให้หนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เป็นรถปี สองพันเก้า นะครับ ปรับโฉมเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายแล้วนะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อยู่ที่อู่เพชรเกษม ยี่สิบสาม ทะเบียนนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ สีมันออกจะเป็นสีเขียวมิ้นท์อ่อนๆนะครับ ต้องไปดูตัวจริงนะครับ ขออภัยด้วยที่ภาพไม่ชัดนะครับ ก็รถพร้อมใช้เลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ภายในเป็นสีดำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ มีทุนพร้อมนะครับ ไปชมรถได้เลยที่อู่นะครับ ทดลองขับแล้วก็ตัดสินใจนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วก็อยู่ในกรุงเทพก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าอู่นี้เขามีรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนนะครับ ถ้ามันมีปัญหาก็เข้าไปหาได้เลย แต่รถคันนี้วิ่งไกลได้ครับ เทสมาแล้ว สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไปดูไปชมไปทดลองขับแล้วจึงตัดสินใจนะครับ ผมก็เพียงเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ ส่วนที่เหลือถ้าใครสนใจก็ต้องไปชมนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจมีทุนพร้อม ไปลองดูครับ อย่างที่บอกนะครับ รถนี้เขาให้ดาวอยู่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน แปดพันสิบสาม งวดนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าแพง บางคนอาจจะบอกโอ้กำลังดี ก็แล้วแต่นะครับ ถูกแพง ก็แล้วแต่ทุกท่านจะตัดสินใจ แต่ถ้าเลือกกับการนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็ต้องลองดูนะครับ ตัดสินใจกันเองเลย ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บางทีอาจจะซื้อรถมือสองโดยที่ไม่ต้องผ่อนได้ก็ก็ได้นะครับ ที่ผมเอามาลงไว้อะทนเก็บอีกนิดนึง ก็ได้รถไปใช้งานนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทรงที่เราชอบแหละครับ ความชอบกับความต้องการบางครั้งมันก็อยู่ใกล้ๆกันแหละครับ ฉะนั้นก็ต้องเลือกและตัดสินใจนะครับ ผมเป็นเพียงคนให้ข้อมูลแล้วก็เสาะแสวงหารถมานำเสนอนะครับ ถ้าชอบ ไปชมครับ บอกได้อย่างเดียวว่าต้องไปทดลองขับแล้วจะตัดสินใจได้นะครับ มองแต่ตาก็ไม่รู้หรอกครับ ทำสวยข้างนอก อู่ไหนก็ทำได้ครับ แต่เครื่องยนต์นี่เป็นสิ่งสำคัญต้องไปเช็คครับผม ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รถก็กดติดตามไว้นะครับ ผมจะพยายามหามาให้เหมือนเดิมนะครับ ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเงินดาวน์นะครับ พร้อมประกันพรบ ผ่อน แปดพันสิบสาม งวดนะครับสำหรับอู่นี้ อู่อยู่เพชรเกษม ยี่สิบสาม นะครับ สนใจนัดเวลาเข้าชมนะครับ เพราะว่าช่างงานเยอะ เซลล์เขาจะไปรอกันนะครับ เอาละครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถไว้ใช้งาน ขอบคุณครับ สวัสดี